นะครับตัวนี้เป็นน้ำมันสนนะทั้งถังนี้เลยนะครับขายที่ราคานะครับ ขายที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสภาพถังเนี่ยอาจจะเก่านะครับแต่ว่า ของข้างในเนี่ยนะครับน้ำมันก็น่าจะยังใช้ได้อยู่นั่นเองนะครับเนี่ยมันเก่าแค่แค่ถังนะคนที่เป็นช่างสีนะครับก็ไม่ควรพลาดนะครับคนที่จะเอาไป ทำงานพวก ดี ไอ วาย หรือเป็นช่างอะไรต่างๆนะครับถ้าต้องการนะครับก็ลองมาดูที่นี่นะครับของมันจะหมุนเวียนมันจะผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับมารอบหน้าก็อาจจะไม่มีนะครับสำหรับอของแบบนี้นั่นเองนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไม่แพงไปเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับที่นี่ก็คือบรรยากาศที่ตลาดนัดวัดหนองค้อนะครับอยู่ที่ตำบล หนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับสำหรับคุณผู้ชมที่ อยากจะมานะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ปักหมุดนะครับแล้วก็ ฝังพิกัดเอาไว้นะครับรายละเอียดใต้คลิปนั่นเองนะครับบรรยากาศที่นี่นะครับก็ชุ่มฉ่ำเนาะนะครับผมมาตั้งแต่หกโมงเช้า